ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ค่ะ โอ้โหดูสามดอกนี้ โอ้โหดูขา ดู ยังอ่อนอยู่เลยนะ สวยมากเลย เจอแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็ดขอนสนค่ะกำลังอ่อนๆเลย มาเก็บด้วยกันเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะนี่ เพิ่งขึ้นเลย นี่เพิ่งมาเห็นปะ
Ah, die kommen da.
นี่
Ah, die kommen erst da noch.
นี่นี่อ๋อนี่ ดูดินี่ นี่ค่ะ โอ้ยอันนี้ได้นะพี่ไมค์นี่ ยังสวยเลยนี่ ทั้งกลุ่มเลย เออนี่ ดอกหนึ่งนี่สองดอก
Oh, die sind fett, hä?
โอ้โห สวยเลย อ้วนมาก <laughs> อวบอวบ ก็หมอสวยเลย นี่ นี่กำลังโผล่ นี่ กำลังโผล่จากมอส เออ ใช่ไหม
Zwei, ja, dort.
สวยนะ โห กลุ่มนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ โห สวยมากเลย เสียดายนะคะนี่ เพื่อนๆ เสียหมดเลย แก่ ดูนี่ โอ้โห ขาใหญ่มากเลย ดูนะ นี่ ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ค่ะ โอ้โห ดูสามดอกนี้ โอ้โห ดูขา ดู ยังอ่อนอยู่เลยนะ สวยมากเลย ดูค่ะเพื่อนๆ เกลื่อนเลยนะคะนี่ เยอะมากเลยนะคะ ดูดิ แต่แก่หมดเลย เสียดายมากเลยอะ ดูค่ะ โอ้โห มองไปตรงไหนก็มีแต่เห็ดขอนสนนะคะ โอ้โห อันนี้อ่อนนะคะ นี่สวย มีอยู่ มีอยู่ ยังมีอ่อนๆให้เก็บค่ะ โอเคนะคะ พี่ไม้บอกว่าเจอกลุ่มหนึ่งยังอ่อนอยู่เลย ไปดูกันค่ะ โอ้ อ่อนเลย โอ้โห นี่ก็ใหญ่นะคะ นี่ โอ้ ดูขา ดูขาค่ะทุกคน ยาวมาก สวย นี่ โอ้โห กำลังโผล่เลยค่ะ นี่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  โอ้โห ดู ดูค่ะ นี่ ว้าว อ่อน อ่อนมาก ว้าว สวย มีหนามนะคะนี่ นะคะนี่ สวยเลย นี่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  โอ้โห อ่อนมาก อ่อนอ่อนอ่อนค่ะ นี่ ดู โอ้โห อ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปลวก แล้วไปต้มยำ อือ อร่อยมาก นี่นะคะนี่ นี่ นี่ นี่ดูดิ โอ้โห สวย นี่ยังเล็กอยู่นะคะ น้ำ ดูค่ะ พี่ไม้เจออะไรอีกแล้ว สวยเลยนะคะ ดูดิ ว้าว โอ้โห ใหญ่เลย เขากวางฮะ เห็นเห็ดยานะคะนี่ ใช่เห็ดยาป่ะ ใช่ไหม ใช่นี่
Ja.
ยังสวยอยู่เปล่า
Ruhig, hast du gesehen?
โอ้สวย โอ้โห
Oh ja, da.
สวยเลยนี่ ว้าว ขาวจ้วะ สวยมากพี่ไม้ ว้าว
Hm.
นี่ค่ะ ตรงนี้ยังมีอ่อนๆอยู่ เลือกเอานะคะ
Ja, ob es on sind, es geht, hä?
<laughs> อันนี้ไม่อ่อนแล้ว อันนี้ยังโอเคอยู่นะ นี่ด้วยนะ
Das ist schon.
นี่แก่หมดแล้ว บานหมดแล้ว
Hm.
อันนี้อ่ะ นี่ดอกนี้ ยังดีอยู่นะเดี๋ยว
Ja.
นี่ข้างบนอีก
Oh, das ist gut, hä?
โอ้โหอ่อนค่ะ อ่อนมาก นี่ใต้นี้
Ah, dort unten hat es noch mehr.
ก็มี ใต้นี้ก็มีค่ะ โอ้โห ต้องยกเลย ไม่ไหวหนักใช่ไหม ไหวเหรอ <laughs> โอ้โห อันนี้สวย ดูสิคะเพื่อน สวยมาก โอ้โห ว้าว
Jetzt haben wir kleine. Jetzt halt, hä?
นี่ไม่สวยแล้วฮะ
Cool.
ว้าว โอ้โห ว้าว ตัดเลยใช่ไหม ว้าวว้าว กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะเพื่อนๆดูสิคะว่าเราเจออะไรกัน เห็ดมันปูค่ะ ว้าว
Hat gleich gesehen, er gesagt hat, Pfeifis.
นี่ด้วย นี่ดอกนึงให้พี่ไม้เก็บมา
Ah, ist ja, hä? Das ist alt.
อนิชา เฮ้ย ทำอะไร
<laughs> Hey!
อนิชา ทำอะไร
Da geht's auch noch eine, zwei. Krass, hure nass.
เออข้างล่างโน่นอีกดอกหนึ่งใช่ไหม
Mm.
เนี่ย อันนี้ไม่เอาเหรอ ดอกนี้ นี่อีกดอกนึงโอนิชา
Pui, was machst du? Du kommst gleich auf, kleiner Psycho. Hä?
เอ้ย นี่ สวยสีเนาะวันนี้ได้มาสองตะกร้าค่ะ เห็ดขอนสน เห็ดมันปูค่ะ แล้วก็เห็ดยาค่ะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ